อยู่บนหลังคา ไอ้มนุษย์ UMP ทำไมกลางปีกเหมือนนกวะเมื่อกี้ โอ้โหระเบิดหลุดมือ เจ๊ เฮ้ย1แม็ก4ศพขึ้น scope เก็บ4แบบเท่ๆโอ้โหได้ Groza ด้วยเอาแล้วทุกคนคลิป Groza อุ้ย เฮ้ยหลังยิง อ้าวไม่รอดแล้ว อุตส่าห์ได้ Groza มา สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับไม่ได้เจอกันแล้วก็ไปแล้วโอ้โห มีล่องหนไม่มีคนมีแต่มีดตกมากคนจะเยอะไปไหน วันนี้กะว่าจะมารีวิว Groza ใหม่นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ โดนกันมาเต็มเลยเฮ้ยขอปืนหน่อยเฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ มีการโยนไฟดักด้วยเอากล่องนะครับเอากล่องนะครับ โอ้โหมาถึงก็แบบเดือดเลยอะไอ้นี่มัน reload อะไรอยู่บนหัวเราอะ เฮ้ย Groza โอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บ ต้องห้ามตาย ห้ามตายครับห้ามตายครับไม่ประมาทครับรอบนี้ ไม่ประมาทครับแต่ผมบวกเลยครับ ปืนโผล่พี่มนุษย์ โชว์ kill feed อาจารย์เอก ฟาร์มก่อนจ้า มีคนไหมโอ้โหได้ Groza มาถึงเลิกงามยามดีไม่ใช่ดิเราเสีย Groza ไปแล้วทุกคน แต่เรายังได้ AW มานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่นแล้วกันกว่าจะออกเอาอะไรดีเนี่ยอุ้ย ไอ้สีเขียวนี่มันคนที่ยิงเราแน่เลยเขาต้องมี Groza ครับเพราะฉะนั้นเราจะไปล่าเขาดูดิมัน drop ยากนะแล้วเนี่ยผมติดอะไรวะเนี่ย kill feed ขึ้นรัวๆเลยอะเฮ้ยคนเยอะอยู่นะ เดือดว่ะ รู้สึกวันนี้เดือด เฮ้ย มีคนเรียกดราก้อนบอลแล้วครับ สกิดลุงเท่ากับแตก ยิงแบบคอเคส ยิงแบบคอเคสข้างหลังนี้ใครยิงเราเมื่อกี้ โอ้โหยิงกันรัวๆทุกคนคือแบบ ดูดิ kill feed ขึ้นแบบรัวๆเฮ้ย skin นี้ skin กระโหลงโป้งมันมีคนอุ้ยมันมีคนบินผมว่าอยู่ได้ยินเสียงฟุบอะ คุณตี้แน่เลยครับเตรียมตัว AW เลยทุกคน headshot ทำงาน อุ้ยมีระเบิดปะโอเคเราน็อกได้เราจะไปชาร์จครับแต่ถ้าน็อกไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน <laughs> เตรียมตัวนะ โอเคไม่น็อกไปแล้ว มันหลายคนเมื่อกี้2-3 คนเลย ไม่เอาครับอ้า โอ้โหตรงนี้ก็มี หวัดดีครับมนุษย์ เอาหายไปไหนวะ เฮ้ยหายไปไหนอะ หายแล้ว เอ้าโดดไม่ ขึ้นหลังคาไม่ได้เมื่อกี้ผมอะ โอ้โหมันขึ้นเลยครับทีนี้ ชิบหายละอยู่บนหลังคา ไอ้มนุษย์ UMP ทำไมกลางปีกเหมือนนกวะเมื่อกี้ฉันจะซ้ำพวกแกให้หมดไปแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนเขามาคือผมตายบ่อยมากครับไอ้เวลาบวกระยะประชิดอะผมก็เพราะว่าผมขึ้น scope นี่แหละเผื่อใครที่แบบไม่รู้นะครับเวลาขึ้น scope อะมันจะลากไม่ทันอะไม่รู้โอ้โหแล้วดูโดดร่มกันมาเต็มเนี่ยดูดิ เนี่ยบนหลังคาบ้านผมยังเห็นอยู่เลย โอ้โห แล้วมันคุณภาพยิงกันด้วยนะ เนี่ยดู kill feed แล้วโอ้โหปืนกระหลงโป้ง ทำไมมีแต่คนใช้ไม่น่าใช่นะตี้ที่ยิงผมเป็น ตี้เจ้าหญิงโฟเซนครับ โอ้โหไม่อยากซ้ำเลยโอ้โหแล้ว DP ข้างหลังอีก เราอยากปล่อยตี้นี้ไปอ่ะตี้นี้เขาน็อกเยอะแล้วอ่ะลาดเขาดีไหมอ่ะ
บ้า
<laughs> ขอสักคิวข้างหลังจะมาปะเนี่ยเราเปิดจุดไปแล้วว่ะทุกคน ไปดูก่อนนะครับไปดูก่อนเฮ้ย ยิงแบบรวดเร็ว เฮ้ยเขายิงกับใครไม่รู้ครับแล้วเขาโยนระเบิดด้วยใครขับรถวะ สะกิดไปหน่อยกระสุนจะหมดละ เฮ้ยมันจอด ไอ้มนุษย์จะวัดหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมันวัดวะวัดหรือเปล่าแบบคอเคส วัดหรือเปล่า มันยิงใครวะ โอ้โหไม่โดน อ้าวเหมือนจะหลังเข้าอะอุ้ย โอ้โหมัวแต่ไปมอง มอไซค์โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของนะครับ ไอคนนี้เล่น <laughs> ไอคนนี้เล่นเหมือนเราเลยทุกคน ขับรถเหมือนกันอะ ขับรถไล่ยิงเหมือนกันเลยเหรอ เฮ้ยลื่นดีอะ เก็บของแบบฟุบฟุบฟุบอะทำไมตอนผมไลฟ์มันรู้สึกมันหนืดๆนะครับมันเก็บของไม่ขึ้น หรือมันเป็นที่เน็ตหรือว่ามันเพราะเรา stream หรือเปล่าวะอาจจะเน็ตมันดึงกันหรือเปล่านะแล้วใครเขายิงอะไรกันวะเนี่ย มันยิงผมได้ไงวะ เฮ้ย ตรงไหนเนี่ยดูมันยิงดิ ปัญจวัฒน์อุ้ย ปืนเลยวะ รถครึ่งหลอดเลยทุกคนเข้าหัว M4 เหรอ มึงขับรถไปแล้วโอ้โหดูมันดิ เฮ้ย ไอ้มนุษย์เสื้อสีส้มอ่ะ เฮ้ยผมเจอแล้วทุกคนเจ้าหญิงโฟเซน นี่มันตี้เจ้าหญิงโฟเซนหรือว่ามันคนละตี้กับไอ้เสื้อส้มที่ขับรถวะผมว่ามันคนละตี้กันนะเดี๋ยวเราไปอ้อมดูก่อน อ้าวยิงกันแล้วครับว่าแล้วเชียวว่าคนละตี้เดี๋ยวเราอ้อมไปดูให้ มือที่สามมาแล้วครับ ไอ้เสื้อส้มไม่น่ารอดอ่ะผมว่านะสวัสดีครับพี่ทำอะไรอยู่หลังต้นไม้ฮะมือที่สามมาแล้วครับ เฮ้ยเสียงกอซ่าปะเนี่ยเฮ้ยกอซ่านี่ไง ไอ้ตี้นี่มีกอซ่าทุกคน kill feed ขึ้นครับโอ้โห เน้นๆ ไม่เปลืองกระสุน ขวาไกล ยิงกับตี้นี้นะครับแล้วก็ในบ้านนี่มีนะเนี่ย ในบ้านนี่มีนะเนี่ย น่าจะ3คนหรือ4คนนะกลางวงป่าวะเนี่ย โอ้โหเต็มภูเขา เอ้ย เฮ้ยผมเจอแล้วโอ้โหเกือบตาย กองซ่าครับโอ้โหแต่ไม่อยากใช้เท่าไหร่เลย มันตายเกมแล้วอะเอา AW แล้วกันนะครับเดี๋ยวยิงไม่โดนเดี๋ยวยิงไม่โดนมันมีบนเขานะเมื่อกี้ ยิงแบบรวดเร็ว สะบัดเข้าหัวครับเฮ้ย คนนี้นี่ไปเลยครับเด้ครับพี่เอ้ยกำลังไปเอ้ย กำลังจะชุบกันเลยเฮ้ยกำลังจะชุบกันเลยทุกคนพี่ใครอยู่นอกวง มีคนอยู่นอกวงว่ะโอ้โห ไปแล้วจ้าไม่ยุ่งด้วยแล้วเอ้ยมันมีคนบิน คืนสู่เหย้ากลับสู่บ้านหลังเก่าของเรา โอเค เอ้า มีคนโดนลูกซอง เฮ้ยไอ้ลูกซองเก็บหมดเลยเหรอเอ้าเหลือคนเดียวครับทุกคนเอาละครับไอ้ลูกซองเอ้ย โดดร่มหรือว่า สันนิบาตทำไมตัวกระตุกกันเนี่ยโอ้โหไม่มีปืนเลยเฮ้ย โอ้โหไม่แย่งกันฟาร์มไอ้ไม่โดน ฉันเรียนเทคนิคมาอย่าขึ้นมาโห UMP กระหลงโป้ง ปืนกระหลงโป้งที่จำเป็นต้องใช้4คนเลยนะครับไม่มีคนโดดมาช่วยเรายิงเลยเหรอ ชิบหายแล้วดิทุกคน โอ้โหระเบิดหลุดมือ เจ๊ เฮ้ย1แม็ก4ศพขึ้นสโคปเก็บ4แบบเท่ๆโอ้โหได้ Groza ด้วยเอาแล้วทุกคนคลิป Groza อุ๊ยดวงดีนะวันนี้ เจอ Groza 2รอบตั้งแต่ต้นเกมเลยครับรอบนี้เราจะต้องไม่ประมาทแล้วต้องแบบจริงจังหน่อยแล้วใครโดดมาวะนะ มันโดดร่มหรืออะไรวะทุกคน เฮ้ยหลังยิง อ้า ไม่รอดแล้ว อุตส่าห์ได้ Groza มา ว่าแล้วว่าใครโดดอะไรมา เนี่ย2คนครับชิบหายแล้วอุตส่าห์ได้ Groza อย่าบอกว่าจะตายแล้วนะเนี่ยมีเสียงเดินไปอุ้ย โหนิดเดียวมันยิงเลยวะ ชิบหายแล้ว รู้สึกว่า ไอ้พวกนี้มันจะตึงอีกแล้วนะ สองคนครับเนี่ยเขาวิ่ง กำระเบิดอยู่เนี่ยทุกคน2คนหรือ3คนวะทำไมเสียงมันเยอะจัง อยู่ตรงนี้คนหนึ่งด้วยเรารอกันครับเรารอกันครับติ๋มก่อน เนี่ยมันวิ่งไปมาเหมือนเขาพยายามหาระเบิดไปโยนผมอะ <laughs> ผมว่าใช่นะ ผมว่าเขาพยายามหาระเบิดไปอุ้ยโหได้อาร์คมาด้วยครับเอาละครบละ2ปืนโหดในตำนานมาแล้วครับผม กระโดดวะ เฮ้ยมีคนยิง snipe โอ้โหโดนลัดปะเนี่ย มีคนยิง snipe มันต้องมาครับเชื่อผม ไอ้บ้าเอ้ยลูกซองตกใจ ตกใจ ไอ้มนุษย์ประกาศเลยลูกซองอ้าวใครน็อกอะไรตรงนี้ครับ เกือบตายยิงแบบคอเคสไม่โดนทำไมผมไม่มี scope ผมไม่ได้เก็บอะไรเนี่ยบนเขาโอ้โห เฮ้ย เขายิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เกือบตายโอ้โหแล้วผมยิงโดนฟุกเฉย เฮ้ยยิงอะไรอย่างเงี้ยมันบอทหรือเปล่าวะทุกคนทำไมมันยิงแรงจังเลยอะ เอ้าแล้วผมลืมซื้อกระสุน <laughs> อีกแล้วอ่ะลืม เมื่อกี้มันมีคนยิง snipe อ่ะทุกคน เฮ้ยใครบิน <laughs> อยู่ๆมีคนบินเฉยเลยดีนะเนี่ยที่เราเขาไม่เห็นเราก่อนเฮ้ยคนหรือเปล่าวะมีเสียงอะไร โจรขโมยรถ โอ้โห GTA มันมีคนวิ่งไปนู่นด้วยครับคนหนึ่ง โอ้เขาจะเอารถเข้าวงครับเนี่ยโอ้โหแล้ววงหนีเราอีกแล้วอะดูดิน่าจะวงแปดโอ้โหดูเลือดไป มันมีคนข้างหน้ายิงสไนรัวนี่คืออะไรวะเนี่ยข้างหน้าเราทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะมันคืออะไรอะบอทหรือคนเนี่ยทำไมอยู่3คนตรงเนี้ย <laughs> แต่พฤติกรรมเอียงคอแบบนี้มันเหมือนไอ้บอทใหม่อะบอทเวอร์ชันใหม่อะ ทำไมผมมาเจอตอนสุดท้ายวะแล้วมันเอียงคอเอาระเบิดโยนใส่เราด้วยล้ำไปอีกขั้นหนึ่งครับแล้วเหลือ2คนด้วยไง เอาน็อกโซน เหลือคนเดียวละ เรามี Groza ครับไม่กลัวครับงูปะวะผมว่างูนะเนี่ยตกแน่เลยเรา เฮ้ย ใช่เอ๋เอาไม่ใช่คนแล้วครับคนสุดท้ายละ ไม่โดนเลยอ่ะ งั้น เราจะเอาไฟไล่ที่เขาครับนี่ แล้วก็เอามังคุดให้กินหนึ่งลูกก่อนที่โอ้ยมันโยนมาก่อนโอ้โห บังอาจเล่นน้อยนะ ผมจะโยนระเบิดใส่กับงูตะเข็บชายแดนครับดูดิครับ นี่คืองูตะเข็บชายแดน <laughs> งูตะเข็บชายแดนเย้ เหนื่อย เล่นแค่2เกมเองเหนื่อยวะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นจริงรออีเวนต์ใหม่ไปเลยดีกว่าเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม